สวัสดีครับ คนเลาะฮิม CHANNEL ครับ พบกันตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง ตะเว็นยังบ่ขึ้นเลย มาหาหน่อไม้ไฟไหม้ครับพี่น้องครับ ถ้าตะเว็นขึ้นแล้วมันฮ้อนพี่น้อง ต้องมาหาลัดเช้าจังซี่ละ มากับลูกสาวเด้นี่ กำลังเด็ด กำลังหักเอาหน่อไม้ หน่อไม้ไฟไหม้ โอ้ย ป่งหลายขนาด เบิ่งสภาพครับ <laughs> ไอ้มุ่นไอ้กอไผ่เนาะ กอไผ่ไฟไหม้เนาะ คนเลาะฮิมเป็นคนถ่าย บ่ได้หาครับ บ่ได้หักเอาหน่อไม้เนาะ ถ่ายอย่างเดียว ถ่ายลูกสาวอย่างเดียวกับแม่บ้านครับ แม่บ้านอยู่ทาง ไปคนละทาง เอ้ย กอนี่เนาะ
ตัวป่งก็มี
อ๋อ หน่อไม้ไฟไหม้กะสิ ไอ้แหนงเนาะ แหนงน้อยๆ เนาะ แต่ว่ามันอ่อนเด้ เกิดขึ้นมาอ่อน
มีกอเดียว
ฮะ เอาฮุบนะนำแม่
แม่อยู่ไส
กอเดียวดินี่
เนี่ย
กอเดียว ได้แกงแล้ว <laughs> ออกคัก
เหี่ยเบิดแล้ว ถืกแดด มันมีแนวบัง เขาก็ว่าแหนงน้อยบ่เอาเด้อ
<laughs> พุ้นนะ พุ้นนะ ทางในพุ้นนะ <laughs> ไปยาก <laughs> แม่บ้านคนเลาะฮิมกับลูกสาว
มาขนาดได้จังสิ จีบมาจังสิ ตุ๊ด น้อยๆ ก็มักกัน งามดี
ไฟไหม้กอไผ่พี่น้องเอ้ย ไฟไหม้จนเบิดเลย ป่าทาม บ้านโคนเลาะฮิมเนาะ เนื้อที่นี่ประมาณ 400-500 ไร่เด้พี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าไผ่แบบนี้ครับ สลับกับต้นไม้เนาะ ไหม้จนเบิดเนาะ ปีนี้ ป่านี้บ่เคยถืกไฟไหม้มาหลายปีเด้ หลายปีแล้วบ่ถืกไฟไหม้ มาปีนี้พี่น้อง ปีนี้ โอ้ย ไหม้จนเบิดเลย ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง ถ้าออกมาแล้วก็ โอ้ย ได้เมือแหละ มันฮ้อน คันตะเว็นออกมาแล้ว ก็หาไปนำกอไผ่ที่ถืกไฟลวกไฟไหม้นะพี่น้อง คลานพี่น้อง คลานลอดป่าไผ่เข้าไป เอาหน่อไม้ <laughs> อันนี้ก็ไปหาหน่อไม้ครับพี่น้อง เพิ่นเพิ่งมา
เดี๋ยวนางสงสัย
พูด
โอ้ย กลัวเป็นคนถ่ายเนี่ย คนทำเป็นคนหาเนาะ
ผลงานออกมาแล้วครับ
เต็มตะกร้าพี่น้อง บึดเดียวใช้เวลาได้เต็มได้ตะกร้า
30 นาทีบ่
เบิ่งสภาพครับ
ไปหาทางใดเนาะ
เอ้า ก็รถจอดอยู่แล้วก็คือเฮาสวนพ่อกันย่างลงมา เขาได้ยินเสียงพระเจ้าเขาเลยย่างลงมา